ส้มขี้ปลากับส้มไข่ปลานะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาเอาไปย่างกันนะคะ หรือว่าใครจะทานดิบก็ได้ค่ะ แต่แม่ลุงชอบทานสุกนะคะ จะเอาไปย่างก่อนค่ะ ห่อด้วยใบตอง นี่ค่ะ ห่อด้วยใบตองแล้วก็เอาพริกโรยด้านหน้านะคะ นี่น่ากินมาก รสชาติอร่อยมากนะคะ ไม่ขมนะคะ สำหรับคนชอบกินปลาส้ม ไข่ปลาส้ม ขี้ปลาส้มนะคะ ไม่เหม็นและไม่มีกลิ่นอร่อยมากค่ะ นี่ของสูตรยโสธรนะคะ นี่แล้วก็ห่อกันเลย ห่อพับอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปย่างค่ะ นี่ค่ะ ใบตองเหมือนจะเล็กนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็มาใส่ตะแกรงย่างไว้เลยนะคะ นี่ ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปย่างกันค่ะ ค่ะทุกคน เราก็มาย่างส้มขี้ปลากันนะคะ ส้มขี้ปลาหรือส้มไข่ปลาค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งสองอย่างรวมกันเลยนะคะ อันนี้ห่อใบตองเรียบร้อยค่ะ ย่างหอมๆเลยนะคะ รสชาติไม่ขมนะคะ อร่อยมากค่ะ ส้มขี้ปลา ถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะ เอาไปลองย่างกินได้เลยค่ะ หรือบางคนก็นิยมกินดิบก็ได้นะคะ แต่แม่ลุงชอบทานสุกนะคะ จะหอมและอร่อยกว่าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะคะ ว่าหน้าตาส้มขี้ปลาและส้มไข่ปลาของเราจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ส้มขี้ปลาย่างกับส้มไข่ปลาย่างของเรานะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาแกะกันดูเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ดูซิหน้าตาจะเป็นอย่างไร ค่ะ มาแกะดูเลย นี่ โอ้ น่ากินมาก นี่ค่ะ นี่ เวลาเราไปย่างแล้วก็จะแห้งแข็งอย่างนี้เลยนะคะ นี่ โห หน้าตาน่าทานมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คนรอชิมนี่ค่ะ ส้มขี้ปลา ส้มไข่ปลาย่างนะคะ นี่สูตรของที่ไหนคะ
ยโสธร
สูตรของยโสธร บอกรสชาติด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ
ออกสมๆนัวๆครับ
ส้มนัวๆแซ่บๆอร่อยมากสำหรับใครที่ชอบกินปลาส้มนะคะ
แบบแบบไม่ไม่หมกก็ได้ ไม่เอาแบบหมกก็ได้ก็กินสดๆก็ได้
แบบดิบก็ได้นะคะแต่แบบ
ได้
แบบหมกก็อร่อยนะคะ
แบบ อืม
แบบย่างก็อร่อยค่ะ
อืมเอาเนี่ย
ไข่ปลากับส้มขี้ปลาผสมกันนะคะจานนี้ อ่ะแซ่บอร่อยมาก
ครับการเกลือ